คือคลิปนี้จะพูดเรื่องถึงพระเอกคนไหนจากซีรีส์ไหนที่โดนกระทืบบ่อยที่สุด หรือเป็นกระสอบทรายให้คนนั้นมาเตะต่อยเล่นน่ะ คือทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ยซาบารุแน่ๆเลย หรือแล้วแต่ แต่ผมว่าผมมีคนหนึ่งที่อยู่ในใจ นั่นก็คือ ใช่ครับกริสเทลคาร่า คือจะขอบอกก่อนเลยว่าทุกคนอาจจะไม่คิดนะ แต่ผมแบบไปเห็นหลายรอบแล้ว คือจะบอกก่อนว่ากริสเทลคาร่าเป็นพระเอกจากซีรีส์กริสเทลซึ่งเป็นจักรวาลแยกของ Undertale ซึ่งผมไปดูมาโอ้โห คาร่า มึงนี่เป็นพระเอกหรือกระสอบทรายกันแน่ถามจริง คือเรื่องที่คาร่าจากกริสเทลเป็นกระสอบทรายมันเริ่มมาตั้งแต่ซีซั่น1แล้วครับผม มันเห็นแววมาตั้งแต่ซีซั่น1แล้ว คือแบบโดนนู่นนี่นั่นจนแบบว่าไม่เหลือความเป็นแบบว่าตัวร้ายหรือพระเอกเลยอะ เริ่มตอนแรกโดนแซนเอากระดูกเสียบท้องและต่อเติมด้วยแกสเตอร์บลัสเตอร์จำนวนมหาศาลแล้วยิงใส่ตาย โอ้โหอนาถอีกครั้งตัดแขนตัวเอง เพื่อไปหยิบมาจนตัวเองกลายเป็นแขนด้วนอยู่สักพักหนึ่ง ดับสลายกลายเป็นผงธุลีและหายไปเหมือนกับธานอสดีดนิ้วพวกอเวนเจอร์ ซึ่งอนาถจริง เริ่มมาในซีซั่น2โดนน้องชายตัว คือในฉากเล่าอดีตของฟริกส์ก็คือฟริกส์คือน้องชายแบบว่าร่วมสาบานของคาร่า ซึ่งใช่ละครับ คาร่าโดนน้องชายร่วมสาบาน เอาเฮดไปอยู่ในตัว และทำให้ตัวเองกลายเป็นฆาตกรโรคจิต โอ้ สุดยอดไปเลย คือแบบนี่คือแบบว่าประนามที่ดีของคำว่าพี่น้องหักเหลี่ยมโหด เคยได้ยินแต่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดใช่ไหมไอ้นี่พี่น้องหักเหลี่ยมโหด โอ้โห อนาถจริงๆชายคนนี้ ต่อมาคือโดนน้องชายบุญธรรมตัวเองอย่างแอสเลี้ยวกระทืบจนไส้เละ แบบทั้งโดนระเบิดปูพรมด้วยสายฟ้าฟาดบ้าง โอ้โห ทั้งโดนนู่นโดนนี่ด้าง โดนกระแทกโดนอะไร ขอบอกเลยว่าโดนระเบิดปูพรมเป็นว่าเล่นเลย คือแบบในฉากนี้คือแบบ โอ้โห เมืองกระจุยกระจายบ้านเมืองเละเป็นขี้เลย ส่วนคาร่าแม่งโอ้โห นั่นแหละครับ ดูตามสภาพเลย เละเป็นขี้ กระจกแตก โอ้โห บ้านเมืองเละ เละตุ้มเป๊ะ เละแบบ คือถ้าบ้านเมืองยังเละขนาดนี้ คุณคิดว่าคาร่าจะขนาดไหนครับ โอ้โห คือแบบเป็นกระสอบทรายที่ดีมากเลยอะแบบว่าโดนกระทืบกี่ทีกี่ทีก็ยังไม่ตายอะอันนี้ HP อันนี้ HP แค่99นะเนี่ย แล้วต่อมาคือการต่อสู้กับเฮดครับ เปิดมาก็โดนระเบิดใส่เลย และจากนั้นก็โดนสารพัดสารเพโอ้โห คือในตอนสู้กับเฮดนี่แหละครับ คาร่าโชว์ศักยภาพความเป็นกระสอบทรายออกมาให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ มันใช่เรื่องดีเหรอวะ คือแบบโดนสารพัดเลยครับ ทั้งโดนจับกดดินแล้วก็โดนกระแทกไปออกนอกเมืองบ้าง ก็นะครับ นั่นแหละตามภาพเลย คือโดนกระแทกจนออกนอกเมือง แล้วยังไม่พอพอเฮดเปิด phase สอง phase สอง phase อะไรล่ะ โดนกระแทกขึ้นข้างบน และจากนั้นโดนกระแทกลงมาอีกครับ โดนฟันจนเละเป็นขี้ จนตัวเองสภาพแทบปางตาย โอ้ว้าว แล้วมาใน fail timeline อีกไทม์ไลน์หนึ่งเกรเทลก็โดนน้องชายบุญธรรมตัวเองเสียบท้องเข้าอีก เฮ้ย เสียบอกดิ เออ ไม่ใช่เสียบท้อง เสียบอกจนทะลุจนขาด และจากนั้นก็โดนเสียบกับเสียบมาจนแบบว่าอกและท้องของตัวเองเนี่ยเป็นรูโบเลย ตายอนาถไทม์ไลน์นี้ และตัดมาที่อีกไทม์ไลน์หนึ่งอย่าง Last Hope ไอ้นี่แหละกระสอบทราย โชว์ความเป็นกระสอบทรายแบบโคตรกระสอบทรายของจริง คือโดนแบบว่าทำอะไรเฮดไม่ได้ไม่พอนะ แบบยังโดนเฮดกระทืบเละเป็นขี้ไส้แตกอีก คือแบบว่าอธิบายไม่ถูกเลย แบบว่าโดนทุ่มลงมาจนแบบว่าหัวแตกบ้างอะไรประมาณเนี้ย คือแบบโดนหัวแตกเนี่ย โดนกระทืบจนไส้แตกคาตีน แล้วจากนั้นก็โดนฟันที่อกอีก ไม่พอนะ ไม่พอยังโดนเสียบที่ท้องเป็นรูโบครั้งที่สองอีก แล้วจากนั้นก็โดนระเบิดท้องจนไส้แตกตาย คือนั่นแหละครับ คือผมเห็นว่าคาร่าคือพระเอกที่แบบว่าจะเรียกว่าพระเอกไหมก็คือแบบกระสอบทรายในคราบของพระเอกก็น่าจะเรียกอย่างนั้นแหละเพราะว่าพี่แกโดนเล่นสนักขนาดนี้ตั้งแต่ซีซั่น1จนถึงซีซั่น2อ่ะ โอ้โห แล้วไปต่างไทม์ไลน์ก็ยังโดนฆ่า ไปอีกไทม์ไลน์นึงก็ยังโดนฆ่า ไม่ต่างอะไรจากอีธานวินเทอร์จากเกม Resident Evil เลย